สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็กำลังเดินทางเข้าเทียบท่าฮ่องกงนะครับ ย้ายจากหนานชามาฮ่องกงนะครับผม แล้วก็เป้าหมายปลายทางอยู่ที่กัมพูชาครับ เทียบท่าวันที่แปดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมคลิปนะครับ ว่าผมน่ะมีเทคเอ่อวิธีขับเรือยังไงรับคำสั่งยังไงนะครับผมเดี๋ยวคลิปเรามารับชมคลิปกันเลยครับผม ขออนุญาตเปลี่ยนในท้ายครับ เฮ้ยศูนย์เก้าศูนย์มาเลย
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
อืมศูนย์เก้าศูนย์อืม
Zero eight eight
Zero X X ขอ zero X X
Zero eight six
Zero X six ขอ zero X six นู่นสนามบินฮ่องกง สนามบินฮ่องกง โอ้โหอากาศสิบแปดองศา สุดยอด อย่างเย็นเลย เราจะนั่งเดินทางลอดใต้สะพานเราก็จะมา เปิดประตูรับชมวิว โอ้ เฮ้ย อากาศเย็นแห้ง เราจะพาลงไปดูด้านล่างนะครับพาไปดูข้างล่าง หลังจากที่ ไป ถือถ่ายหรือว่า ไปขับเรือมานะครับผมก็จะจะลงไปข้างล่าง นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูวิว ข้างล่างอีกนะครับ ก็ลงไปอีกแปดชั้นครับลงไปอีกแปดชั้น ไปอีกแปดชั้น โอ้เป็นไงบ้างอร่อยไหม เฟรนช์ฟรายอ่ะ ไหนโดนัท เบอร์เกอร์ ต้นหนบอกว่าให้มาเอาเบอร์เกอร์
เอาเบอร์เกอร์ที่ไหนแจกหมดแล้วเมื่อคืน
แจกหมดแล้ว
อ้าว
สามโอเอาไปหมดแล้ว
เนอะแกบอกว่า ไปเอาเบอร์เกอร์กับ สาม อี ไอ้ สี่ อี นะแต่เอ้าเบอร์เกอร์อะไรเห็นเข้ามาแจกไหม
แจกหมดแล้วเมื่อคืน
ก็กำลังจะลอดใต้ กำลังจะลอดใต้สะพานนะครับ ดูรอบๆตัวเรือ ก็จะวิ่งชิดฝั่งเลยนะครับเหมือนเราวิ่งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่นี่ที่ฮ่องกงนะครับอยู่ญี่ปุ่นก็อย่างนี้เลยครับ ตอนนี้กำลังจะลอดสะพานนะครับลอดสะพาน ให้ผมไปเก็บของก่อน นี่ก็จะเป็นสะพานฝั่งนู้นจะเป็นฮ่องกงนะครับ ลอดสะพานนี้ก็จะเป็นฮ่องกง อ่ะเลี้ยวแล้วนะครับเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว ก็ พามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับพามาดูอีกหนึ่งฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งซ้ายนะครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับ ฝั่งซ้าย นู่นฮ่องกง ฝั่งนู้นจะเป็นฮ่องกง อากาศเย็นเย็นเลย สิบแปดองศา ลอดสะพานแล้วลอดสะพานแล้ว สะพานเหล็กเฮ็ดจากเหล็กหมดเลย เป็นเหล็กหมดเลย เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ นี่เรือเราก็เดินทางมาถึง ฮ่องกง ถึงฮ่องกงแล้วนะครับ นี่มาถึงฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อย เกาะฮ่องกง ฮ่องกงฮ่องกง หมอกลงจัดนะครับหมอกลงจัดอยู่ฮ่องกงหมอกลงจัด